สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ อาจารย์โอเล่เผยชะตาดวงเมืองเศรษฐกิจปีนี้พร้อมเปิดลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่ล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์เผยดวงชะตาของบ้านเมือง และลักษณะที่โดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนั้นจะมีวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทยและทั่วโลกในแบบที่เรานั้นไม่เคยเห็นโดยเฉพาะระบบของการเงินอัตราการแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆที่พลิกฟ้าพลิกดินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งไม่หนักหนาเหมือนสถานการณ์โควิด -19 จะเป็นการทำให้คนนั้นตื่นตัวที่จะรับมือและจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุนและการใช้จ่ายวางแผนการเงินดีๆปีนี้เป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดาซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงของการเมืองจากนี้น่ะจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนจะมีการปฏิวัติระบบการเมืองไปในทางที่ดี ที่พัฒนาขึ้นสิ่งดีๆในการรับรู้ข่าวสารด้านการเมืองจะไม่เหมือนเดิมเราสามารถเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้นซึ่งสถานการณ์เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะของนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอตอบแบบเป็นกลางอ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ปีขานที่ผ่านมาผู้หญิงโดดเด่นมากในแวดวงการเมืองพอเข้าปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่มีความอ่อนหวานเป็นพลังของพลังแห่งความหวั่นไหว แต่หนักแน่น และโดดเด่นถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่าย ในปี 2565 ปี 2566 ผู้หญิงจะโดดเด่นและมีบทบาทเข้ามาในการเมืองมากยิ่งขึ้นความคืบหน้าล่าสุดดวงผู้นำภิกษุณีปายหรือหมอปายพรายกระซิบเล่านิทานแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวเต็งดวงปังแพ็คคู่ ดวงผู้นำหมอปลายพรายกระซิบ ปัจจุบันนั้นสถานภาพนักบวชภิกษุณีสุทัศนาเล่านิทานก่อนการเจาะดวงผู้นำตัวเต็งผ่านนามสมมุติ โปรดใช้วิจารณญาณ ผู้หญิงผมยาวดวงแข็ง ทุกคนช่วยเขา พระปายพูดถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผู้ที่เกิด 21 สิงหาคม 2529 ซึ่งท่านยมบอกว่าคนที่เกิดวันที่ 21 ปีนี้น่ะมาแรงทุกคนสอนเขา แล้วทุกคนน่ะก็อยากให้เขาได้เป็นคนกลางในการเจรจาต่อรองเพราะว่าง่ายและรับฟังไม่เถียงก่อน เพราะฉะนั้นน่ะน่าจะทุกบ้านต้องมาบ้านนี้ ต้องมาคุยกับสาวคนนี้เพื่อที่จะต่อรองและคิดว่าต่อรองแล้วก็ได้ผลการต่อรองที่ดีแล้วก็เอื้ออำนวยเพราะว่าดูจากดวงของเขาแล้ว ถึงดวงเขาจะตกโดยปกติ ด้วยความที่เขามีพื้นฐานดี ของมันไม่กระทบเขา ถือว่าเป็นเพียงหนึ่งคนสองคนที่ปลอดภัย ยังไม่มีใครกระชากดวงเขาลงมา น้าหน้าปรุตัวสูงดวงขึ้น เมื่อถามว่าดวงถึงเป็นผู้นำประเทศไทยไหม ตอนนี้น่ะดวงไม่ขึ้นถึงแต่ดวงน่ะขึ้นว่าร่วม ยังไงก็ต้องมีผู้ชายช่วยแล้วก็ต้องมีผู้ชายจับมือรวมกัน พระปลายพูดถึง น้าหน้าปรุตัวสูงที่เคยทำนายไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วกับข่าวสดมูเตลูแนะนำว่า 100% ด้วยความรักประเทศนะ ด้วยความรักประเทศ ให้คุณน้าหน้าปรุขึ้นเถอะ แล้วทุกอย่างจะปลอดภัยและอีกอย่างหนึ่งน่ะสาวผมยาวก็ไม่ต้องหนีไปด้วย เขาไม่ได้มีแค่ตัวเขาคนเดียวเขายังมีพ่วงอยู่เยอะ เพราะว่าฉะนั้นน่ะ รถพ่วงเขายังไงก็ต้องกลับมาแต่คนที่เอากลับมาได้ไม่ใช่ตัวเขาแต่คุณน้าหน้าปรุ เป็นคนที่ฝากความหวังไว้ได้ ยืนยัน 100% ถ้าคุณน้าหน้าปรุกับผู้หญิงผมยาว ร่วมมือกันแข็งแรงแข็งแกร่งยังไงประเทศก็เจริญเชียร์สองคนนี้แต่ยังไงน่ะก็ขึ้นว่ายังเป็นค้านอยู่ณเวลานี้เหมือนเขาวางไว้แล้ว ว่ายังไงก็น่าจะเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลเหมือนคุยกันเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่จบการคุยนี้ยังไม่จบสิ้น 100% แต่จับมือกันแล้วว่าเราจะร่วมมือกันเพราะฉะนั้นน่ะ คุณลุงหน้าตึงจะพลิกเกมหรือไม่พลิกเกม ขึ้นอยู่กับเขาแล้วจะผิดสัจจะหรือเปล่าเพราะสัจจะเป็นสิ่งสำคัญ ชัดสุดๆเมษาและพฤษภามีการประกาศเรื่องอย่างที่บอกช่วงข่าวเวลานั้นน่ะ รับรองว่าสองทีมจับมือกันแน่นอนเค้กชิ้นนี้แบ่งกันลงตัวความคืบหน้าล่าสุดคำทำนายจากหมอปลายในเรื่องของ คนแดนไกล คนแดนไกลว่าอย่างไร แฮปปี้หมด จูบปากกันดูดดื่ม นักการเมืองท่านยม แบ่งเป็นสองกลุ่ม ไม่ได้แบ่งว่าเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เป็นแค่ยุคเก่ากับยุคใหม่ ยุคเก่าก็ยังอยู่ แต่แฮปปี้ แต่ยุคใหม่นี่น่ะ คือกลุ่มที่ไม่เข้าใจ แต่ถึงเวลาวัยรุ่นก็ไม่มีสิทธิ์ มีเสียงที่จะได้เลือกอยู่ดี คือยังไม่เห็นภาพตัวเองที่เป็นพระที่จะได้บินกลับมาแล้วจะมาเลือกตั้ง วงเล็บจินตนาการให้ชัดเจนอีกหน่อย ท่านยมกระซิบไหมว่า ภาพที่เห็นบทสนทนาเป็นอย่างไร อันนี้คงพูดไม่ได้ค่ะ ผู้ใหญ่ท่านคงรู้ว่าถ้าเราพูดออกไป คงจะโดนจับวงเล็บ แต่ท่านพูด วงเล็บ ย้ำอีกทีพฤษภาคมน่ะ happy ending ทุกคน แล้วดูว่าเราจะทำอย่างไร จริงๆน่ะ เราคนไทยวางแผนเลย จะทำมาหากินยังไง พรรคไหนอยากหาเสียงเอาเลยค่ะ เรื่องของการศึกษา ปูพรมในเรื่องของการศึกษาเป็นหลัก ภาษาอังกฤษ รัสเซีย จีน เอาให้ครบ ประเทศมหาอำนาจ ภาษาฮินดี ต้องมี ต้องพูดให้ได้ ไม่ว่าเราจะเรียนเกรดไหน ก็ได้ ไม่ต้องแคร์ เราน่ะพูดภาษาได้ เราทำมาหากินได้ เราจะอยู่รอด ประเทศเล็กลง เศรษฐกิจดี เห็นได้ชัด มองเห็นต่างชาติเยอะแยะ เยอะแยะ ดูเป็นประเทศเศรษฐกิจดี มีหลายชาติหลายภาษา mix กันอยู่ในประเทศไทย freedom มาก เรามองสมัยก่อนอเมริกาเป็นแบบนั้น เราอาจจะไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าประเทศเรานั้นมันเล็ก เลยมองเห็นความแออัดค่ะ เงื่อนไขคนแดนไกลกลับมาจะเป็นยังไง วงเล็บ ถ้าเป็นเงื่อนไขคนแดนไกลกลับมาแล้วจะออกไปอีกไหม หรือยังไงก็ไม่รู้ อาจจะกลับไปเพิ่มอีกหนึ่งคนก็ได้ วงเล็บพยักหน้า อย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงคุณน้าหน้าขาวที่หลวงพี่ปายเคยทำนายไว้ว่าลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ยิ้มเก่งปัจจุบันหลวงพี่กล่าวสรุป หลังจากมีภาพเมื่อวาน วงเล็บหมายถึงการจับมือของสองคนแฮปปี้ เขาเป็นเบอร์3อ่ะ แต่ก่อนเขาเบอร์1 เบอร์2 ถามว่าเขาน่ะยอมเหรอ เขายอมเพราะเขาน่ะก็แฮปปี้ แบ่งสรรปันส่วน เป็นใครใครก็ยอม ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายหมอปลายพายกระซิบ หรือภิกษุณีปาย ทำนายขนลุก ภัยพิบัติ เรื่องใหญ่โต โศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติใหญ่ๆโตๆ ที่ทำให้โลกมนุษย์ต้องจารึกไว้ จะมีเกิดขึ้นในยุคนี้ ที่พวกเราต้องเห็นไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่า ขณะที่โลกมนุษย์ต้องจารึกนั้น แบบมีคนตายเป็นร้อยเป็นพันยังไม่มี แต่มีเหตุที่ต้องจารึกว่าภูเขาไฟที่นี่ระเบิด ที่นี่น้ำทะลักรุนแรง มีแผ่นดินทรุดขนาดหนัก มีบ้านเราหรือเปล่า หมอปลายกล่าวว่า บ้านเราน่าจะโดนปลายแถว เพราะว่าท่านยมเคยพูดถึงเรื่องควันที่จะทำให้เดินทางลำบาก มีการยกเลิกไฟล์เที่ยวบินไปแล้ว 4-5,000 ไฟล์ก็เกิดขึ้นแล้วเหมือนกัน ก็ภูเขาไฟระเบิดเขม่าไปครึ่งซีกโลกเลย บินไม่ได้ อาจจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหม หมอปลายกล่าวว่า มันมีอีกเพราะมันคือผลต่อเนื่อง เรื่องของคนวงการบันเทิง ภิกษุณีปายกล่าวว่า ปีนี้คนแต่งงานเยอะ ข่าวดีเยอะ คนปกติจะอิจฉาดารากันเยอะ แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องมองมุมกลับ มันไม่ได้สวยหรูไปหมดทุกอย่าง จริงๆน่ะ เตือนในเรื่องของวงการบันเทิง ต้องเตือนในเรื่องของเด็กสมัยใหม่ด้วย อาชีพอื่นยังมีอีกเยอะ อย่าเป็นแต่ดารานักร้อง ยูทูบเบอร์ ซึ่งจะขาดประชากรในการทำมาหากิน บางครั้งถ้าไม่ดังขึ้นมามันเครียด โรคซึมเศร้าก็มา แต่อาชีพน่ะ มันหายไปเยอะในโลกใบนี้